มาหาเล็มเอพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเด้อจ้ะ <coughs> พี่ พูดนะเอา <coughs> โทรศัพท์แล่นออกจากถุงพลาสติก เห็ดแต่ดำล่ำล่ำเพิ่นว่าเล่มเห็ดแต่ดำมาเมื่อกี้นี่ เจียรถ ไปไหม มาจ้ะ เห็ดแตรดำ มันพอได้เล่มอยู่ <coughs> เจ็บคอ <coughs> มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อ เก็บเห็ดแต่ดำกับ Enjoy Lifestyle โอ้ย เก็บปุ๊บก็แม่นเจาะรถยุ่งหัน เก็บเห็ดแต่ดำกับ Enjoy จ้ะ พวกเจ้าว่าไม่เก็บยังไง <laughs> เห็ดแต่ดำจ้ะ มัน สีดำ ดอกหน่อย กอหนึ่ง ปากกินลูกอมเจ็บคอ มังกรนี่ ยังไง ดอกไง มันนี่เอียงอะไร เห็ดแตรดำเห็ดแตรดำ ไงพระท่านกันจักเทีย เดี๋ยวเล่มแต่ละนิดละน้อยเอากันยังดี ใครก็บ่ได้หยังอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันใหญ่จะเดี๋ยวมันก็ <coughs> บ่ได้ดอก เจ้าป้าแชะกินเบิด ที่มองละดอกสองดอกก็ยังดี ใจหาย ออกจากขากองซะเลย ถือเอา ปัจจุบันละถึงเวตา ที่พวกเจ้าที่เวียนหัวแล้ว <laughs> โผล่ขึ้นมาจาก จะมาเป็นแบบนี้บ่ได้เด้นี่ จะมาเน่าดอกนี่ อาทิตย์ก็ติดวัดจากจอย คันเพิ่นได้เป็นเพิ่นยังเป็นไข้หลายคักแน่ ของเฮาเป็นไข้ปานใดเฮาก็ยังบืนไปเฮ็ดงาน ที่โรงงานเพิ่นนี่คันเป็นไข้นี่เขาบ่ให้เข้าไปเหยียบเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นไอ้ ของเขามันเป็นโรงงานไอ้ เฮ็ดไอ้ กล่องใส่ยาเนาะจ้ะเนาะตลับใส่ยาว่าซั่นเถาะ เขาย้านเชื้อโรคเขาย้านอิหยังไปติดไปแปดไอ้ตลับยาเขา เขาบ่ให้เข้าไป ถ้าเป็นไข้ก็คือจังว่าอยู่บ้านอย่างเดียว โอ้ สะใจบ่ จะแม่นข้อยสะใจคักซะมื้อนี้ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ พุ้นน่ะ เฮ้ย บังใหม่ๆ พวกเจ้าเห็นบ่ล่ะ สะใจไปเลย อย่ามากัดหน้ายุง นี่มันนี่พี่ นี่บ่ข้างล่างนี่ พี่นะ จะว่าดอกเฒ่าทั้งนี้ กว่าจะพ้นใบไม้ขึ้นแมวเห็นได้ ขออนุญาตย่ำซะเถอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าว ได้เก็บแล้ว ดอกสวยๆ ก็ได้เก็บแล้ว พี่นะ พุ้นนะ ตาย้อนแสงแล้วจ้ะบัดนี้ เห็ดห่อหมกนี่แซ่บขนาด ทั้งคอทั้งหยังล่ะบัดนี้ นี่จ้ะ โอ้ ถืกฝนตกใส่จนว่าเปื่อย จนว่าเปื่อยจนว่าสิเละ นี่นี่ เก็บม่วนซะเห็ดอันนี้ <laughs> ก็ได้งัดเป็นเงาเลยสุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ พุ้น เห็นบ่ พุ้นดำๆ พุ้น เดี๋ยวพาไปถ่ายทางพุ้นมา บ่ได้ทางนี้มันย้อนแสง มันย้อนแสง เบิ่งแน่เนี่ย เบิ่งเล่าแน่นี่ ทากก็กินเพราะทากเด้อเดี๋ยวนี้ ดอกได้งามๆนี่เล่นจนแบบว่าเกือบเละเลยว่าซั่นเถาะ <coughs> แล้วก็อยากคักอยู่ ดอกใหญ่ๆ งัดออกมางามๆ โอ้ย สิย่านเหยียบดอกน้อยเพิ่น โอ้ย จะแม่นข่อยฟีนซ้ำมื้อนี้ <coughs> ม่วนนำจอยบ่จ้ะ เห็ดแตรดำเป็นดงเลยว่าซั่นเถาะ ทั้งบุญดูมันเป็นจั่งใดน่ะ มันเละแล้วนะจ๊ะเนาะ ข้างล่างน่ะก็บ่มีเด้ คันหม่องใดเพิ่นเคยเกิดเป็นหย่อมๆ มันก็เกิด แต่เป็นหย่อมๆ หม่องนั้น ไปเบิ่งหม่องอื่นจ้ะ มองทางนี้จ้ะ ทางนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ พอได้เล็มอยู่ ดอกบ่ค่อยใหญ่ โอ้ย พี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลัง ดอกกำลัง ยา ยุง ได้ยินบ่จ๊ะ อี เข้ามาโลด ย่านถืกดอกน้อยเพิ่นกระพองกัด ดอกน้อยกำลังขึ้นสับลาบอยู่ก็มี อ๋อ พี่ ทั้งดอกใหญ่แมงมุม เดี๋ยว แล้วมันสิใหญ่ให้บ่บุนี่ก็ได้ คือส่งมันล้อมันแหละ สิ พี่น้องจ้ะ มา เบิ่งแล้วดูนี่ จะแม่นลอกคักหลาย แล้วก็บ่ตายเว้ย ก็หลอกกันจะตบตัวหูเจ้าของอยู่นี่ล่ะ เนี่ยก็มาเป็นเงาเป็นกอเลย เบ้ย ทางพี้ดู โอ้ย ทางพี้ดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันสิเกิดให้จอยอยู่ แต่แรกก็ว่าสิมาเบิ่งเพิ่น อันวันศุกร์พุ้นเด้นี่จ้ะ ก็เลย โอ๊ย แต่ยายสุวรรณลาวก็สิขึ้นมาเบิ่ง ลาวขึ้นมาอยู่ แต่ว่าลาวบ่มาเก็บเอาเห็ดอันนี้ ลาวก็สิแนมมา มันก็สิบ่เห็น ลาวก็สิบ่เข้ามาใกล้ซั่นติ นะจ๊ะ เบิ่งแน่นี่ ดอกน้อยๆ นี่เต็มอยู่นี่ แต่หลายอยู่ มันได้หม่องนี้แน่ ตากแห้งออกมานี่เลย เหลือส่ำหัวไม้ขีดนี่บัดนี้ มันบ่เก็บนี่ก็สิบ่ได้ บ่เก็บก็สิบ่ได้ อู้ หลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายหลาย ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว โอ้ เรื่องดอกข้างล่างนี่กัน โอ้ย พุ้นน่ะ กอหนึ่งอยู่พุ้น หังบ่งาม เอาคือเก่า เอาคือเก่า มาพี้จ้า มาพี้ พุ้นน่ะ โอ้โห เป็นช่อ เป็นช่อ กำลังเกิด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิบ่เหยียบลุยๆ เข้าไปแล้วล่ะ เก็บแต่อ้อมๆ แอ้มๆ นี่แหละพุ้นน่ะ ดอกนี้เต็มอยู่ พอแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือดกำพร้าตัวนี้ พุ้นน่ะ มาจ้ะ มา มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark พามาเบิ่งว่ามันสิเหลือยายสุวรรณให้เฮาบ่มื้อนี้ ดอกแรกมันแองแม่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน อันนี้เหลือจากยายสุวรรณก็เหลือจากถาก <laughs> มา เผิ้งเลือด เผิ้งเลือด เผิ้งหวานมาแล้ว ย่างไปเบิ่งดู ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ฮอยทากเจาะเพิ่นแล้ว ไม่ทากลุงสกรรมเพิ่นแล้ว เห็ดหยังคะ โอ้ เห็ดหน้าแหล่ดอกบักงามหนึ่ง ได้ดอกส่ำนี้จัก 20 ดอกนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ย พุ่นอีกดอกหนึ่ง เห็นแล้ว ได้จัก 20 ดอกนี่ก็ขอบอกว่าเลิศแล้ว เห็ดอันนี้ แซ่บสุดยอดเลยเด้อนี่เด้อ โอ้ย พุ่นนะ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ดอกเห็ดผึ้งหวาน เหลือพี่สวรรค์แล้วบ่มีแล้ว เราได้หกดอก ก็มาเล็มเอา เห็ดดำขาเหลืองก็ได้ <laughs> เห็ดดำขาเหลือง ได้เห็ดผึ้งหวานมาสองดอก เห็ดผึ้งเลือดสองดอก เห็ดนาแหล่สองดอกเหมย ใครก็บ่ยังได้พอดอก <laughs> ใครก็บ่ได้พอดอกกันเนาะจ้ะเนาะ เอาไปหมกมื้อนั้นแซ่บแซ่บ บ่ได้กินให้พวกเจ้าเบิ่ง มีแต่ถ่ายคลิปไปเบิ่งซื่อๆ คิดว่ายังบ่ให้คนมาเก็บอยู่มั้งนี่ หลังจากที่จอยเก็บไปมื้อนั้นแหละ เพราะว่ามื้อนั้นมันเหลือหลายอยู่ก็สิว่า <laughs> พอได้ไปหมกหม้อตื่มกัน ว่าห้อยพี่สอนเพิ่นมาซอยไปแล้ว แบ่งกันกิน คนละนิดคนละหน่อย นั่นเจ้าก็ได้หลายกว่าหมู่อยู่ดอกว่า ทนนั่งเก็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เล่มเอาพ่อมันได้จักหมกหนึ่งนี่ เลยไปซื้อไอ้หมูสามชั้นมาห่อหมก ห่อหมก เฮ็ดหมกหม้อ เห็นเก็บหลายๆ เวลาหมกแล้วเหลือหน่อยๆ เดียวหนึ่งเดี๋ยวนี้ โอ้ย คนมาเก็บเอาแล้ว คิดว่า ทำท่ายากคือหยังนี่ เก็บไป เห็ดดำขาเหลืองนี่จ้ะ มันดอกน้อยเนาะ มืดแล้ว ฝนสิตก ตกลงมาโลด เห็ดสิได้เกิด เล็มป่าเห็ดแถวใกล้บ้านไปก่อน แล้วค่อยเดินทางไกล ไปหาเก็บเห็ด <laughs> พาไปเปิดหูเปิดตาพ่อแม่พี่น้อง ไปเปิดหูเปิดตาก่อน <laughs> ได้ไปบ่บุ ทางพี้ดู มีบ่ดอกใหญ่ๆ ยังบ่มี กลุ่มเป็นกลุ่มนี่งัดขึ้นมานี่ มันมือจ้ะ เซ็งขากล้อง เดี๋ยวเอาขากล้องมาใส่อีก ให้บังเงินถุงมือ จอยหมดอรด ฟังเสียงผู้บ่าวเพิ่น ผู้บ่าวปั่นจักรยานเพิ่นบอกกัน เสียงมันก้องมาจ้ะ มาเก็บเห็ดกับซ่อมผู้บ่าวไปพร้อม มีหล่อแน่เฒ่าแน่ <laughs> เฮ็ดจั่งนั้น มีหล่อแน่เฒ่าแน่ล่ะ ตรงใดที่มันหยุดยืนอยู่ดอกเดียวมันก็อ้วน ดอกงาม ได้เป็นเบียดกันอยู่นี่กะ แต่ดอกน้อยๆ โอ้ ฮอดละอ้อยแม่มาเพิ่นว่า เบิ่งหยังเจ้าละอ้าย เขาเจ้ามาเก็บเห็ดคือกันพุ่น เขาเจ้าบ่เห็นจอยเด้น่ะ ตายายคุณน่ะ คันเพิ่นเห็นเพิ่นสิย่างมาถามเอา แสดงว่าหมาเพิ่นบ่ได้กินจอย <laughs> เขาเจ้าเห็นอยู่ ปกติถ้าเพิ่นเห็นเฮา เพิ่นสิย่างมาถาม คน DENMARK สิถามว่าเฮาได้หลายปานใด ปกติถ้าเพิ่นเห็นเฮาว่า นี่แสดงว่ามันบ่เห็นจอย ปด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  เวลาดึงขึ้นมานี่ กรอบ ขาเหลืองๆ หวังที่จอยขึ้นมาน่ะกะ มีอัน ผู้ชายคน DENMARK เพิ่นพาหมามาย่าง เพิ่นบ่ได้เก็บเห็ดดอกจ้ะ บ่ได้เอาหยังมา จูงแต่หมามาย่างในป่าเห็ด แต่ฟ้าวงี่เง่า ยัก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  น่ะเห็นบ่ได้ยินบ่จ้ะเอาแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าเพิ่นสิเป็นไดพ่อแม่พี่น้อง กล้องมันบ่ดีหลายก็ลักเก็บเอาซะเลยพุ่นเห็นบ่พุ่น ไปสิพาย่างลง หาไอ้ เฮ็ดไปข้างล่างไป เพื่อไปพ้อย เฮ็ดไอ้ แตดำอีกนะจ๊ะเนาะ บ่มีแล้ว แล้วมันก็ดอกน้อยพุดฟังทั้งเบิดสับลาบอยู่แต่ว่าดอกน้อย บ่ทันดอกใหญ่จ้ะไป ลงเขาเฮา